ยินดีต้อนรับสู่ ROV สู้กับศัตรูไปด้วยกัน ถอย ได้เลย
นางคอยปกป้องอาณาจักรมังกร ส่วนข้าจะคอยปกป้องนางเอง หลีกไป วีรบุรุษงั้นเหรอ ข้าเพียงไม่ต้องการให้คนรอบข้างต้องทนทุกข์เท่านั้นเอง เรื่องไหนจากตำนานที่เป็นเรื่องจริงงั้น
First blood.
น่าจะเป็นเรื่องยังไม่เคยมีใครเอาชนะข้าได้เลยละมั้ง
อันไหนตัวจริงๆนะ
ระวังนะ
An enemy has been defeated.
โจมตี
นางคอยปกป้องอาณาจักร มังกร
Dragon and Slayer have appeared.
ข้าจะคอยปกป้องนางเอง หลีกไป
เอาให้นัก
ระวังมังกร
หยุดวิ่งหนีสักที
An enemy has been defeated.
แค่นั้นเอง
Slayer has been defeated.
Double kill.
เรื่องไหนจากตำนานที่เป็นเรื่องจริง
Dragon has been defeated.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
Nice assist.
An enemy has been defeated.
นางคอยปกป้องอาณาจักรมังกร ส่วนข้าจะคอยปกป้องนางเอง
โจมตี
An enemy has been defeated.
ระวังมังกร
Ultimate. An enemy has been defeated.
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออก ไป
You have defeated an enemy.
ข้าต้องการคู่ปรับที่คู่ควร
Ultimate.
หลีกไป
Ultimate. Onslaught. Ultimate. Double kill.
ข้าต้องการคู่ปรับที่คู่
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
ระวังมังกร
Onslaught.
เรื่องไหนจากตำนานที่เป็นเรื่องจริงงั้นเหรอ น่าจะเป็นเรื่องยังไม่เคยมีใครเอาชนะข้าได้เลยละมั้ง
Shut down.
แยกพระสุธา วีรบุรุษงั้นเหรอ ข้าเพียงไม่ต้องการให้คนรอบข้างต้องทนทุกข์เท่านั้นเอง
Your team has destroyed a tower.
ระวังมังกร หลีกไป จะไม่มีใคร กล้าผ่านข้า
You have defeated an enemy.
หลีกไป
เอาไปกิน
Double kill. Triple kill.
ช่างเป็นวันที่เหมาะกับการต่อสู้จริงๆ
Dragon has been defeated.
แค่นั้นเอง
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
พระสุธา
Double kill.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Bloodbath.
เหมาะกับการต่อสู้จริงๆ
วิ่งหนีสักที
ป้อมเรากำลังถูกโจมตี
Your tower has been destroyed. Your team has destroyed a tower.
เรื่องไหนจากตำนานที่เป็นเรื่องจริงงั้นเหรอ
Dragon and Slayer have evolved.
น่าจะเป็นเรื่องที่ไม่เคยมีใครเอาชนะข้าได้เลยละมั้ง
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
วันที่เหมาะกับการต่อสู้จริงๆ
Dominating. Bloodbath. Bloodbath. Double kill.
ช่างเป็นวันที่เหมาะกับการต่อสู้จริงๆ
Legendary. Ace.
ระวังมังกร
Holy Dragon has been defeated.
แค่นั้นเอง
Your team has destroyed a tower.
ระวัง Dark Slayer ให้ที
Your team has destroyed a tower. Legendary! Shut down!
หลีกไป เฮ้ยยา
Ultimate.
ระวังมังกร ข้าไม่เคยสู้เพื่ออะไรมาก่อนเลย การต่อสู้ของข้าจะต้องมีความหมาย
Onslaught.
ระวังมังกร
Double kill.
แยกพระสุธา
Dark Slayer has
แค่นั้นเอง
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
Legendary. Your team has destroyed a tower.
Brimstone.
Dominating.
วีรบุรุษนั้น
Double kill.
ข้าเพียงไม่ต้องการให้คนรอบข้างต้องทนทุกข์เท่านั้นเอง
ขอโทษด้วย
Executed. Triple kill. Victory.
Let there be.